สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับ เป็นข่าวของทางบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังนะครับ เรียกได้ว่า FC นี่ใจฟูเลยนะครับ เพราะว่าบอสบิ๊กโดนตำหนินะครับ แต่บอสบิ๊กก็รีบแก้ไขทันทีนะครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ บอสบิ๊กแก้ไขทันที หลังโดนตำหนิเรื่องนี้ FC ลั่นไม่เหมือนบางคน ไม่ยอมแก้ไข ปาดพี่น้องมันเกิดประเด็นนี้ยังขึ้นอีกเนาะบัดทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมบอกสู่ฟังเด้อครับผมกาคือว่าแบบนี้นะครับก่อนหน้านี้นะครับทางบอสบิ๊กเพิ่นได้มีการไปแสดงไปเล่นคอนเสิร์ตนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ แล้วบัดที่นี้ก็เลยมี FC นะครับมีการตำหนิติชมเข้าไปนะครับ ในการแต่งตัวนะครับในการแต่งตัวของทางบอสบิ๊กนะครับ FC หลาย ๆ ท่านมองว่าสร้อยที่บอสบิ๊กใส่นะครับ มันหลายคักโพด มันหลายเส้นโพด มันดูบ่ดีประมาณเนี่ยพี่น้อง FC ก็เลยคอมเมนต์นะครับบอกบอสบิ๊กว่าใส่หน่อยๆพอใส่เส้นเดียวก็ได้ประมาณเนี่ยพี่น้องหลายเส้นโพดมันดูบ่ดี มันดูบ่งามนะครับ หลังจากนั้นนะครับพี่น้องบอสบิ๊กเราบ่ได้ปล่อยผ่านครับนะครับ FC ตำหนิติชมเข้าไปบอสบิ๊กรับฟังนะครับแล้วก็เอาไปปรับปรุงไปแก้ไขทันทีนะครับบอสบิ๊กเพิ่นก็เลยออกมาไลฟ์สดพี่น้องนะครับ ผ่านนะครับแล้วเพิ่นก็เลยเอามาลงนะครับในเฟซของทางบอสบิ๊กนะครับ ผ่านเฟซของทางคุณทิติวุฒิวารุณนะครับ เราโพสต์ว่า ปรับตาม FC แนะนำแล้วครับนะครับ ซึ่งในคลิปก็เป็นคลิปที่ทางบอสบิ๊กนะครับ ก็คือกำลังแต่งตัวนะครับให้ FC เบิ้งนะครับ แล้วก็เอาสร้อยมาใส่นะครับ พี่น้องนะครับ มีอยู่ สอง สามเส้นบอสบิ๊กแล้วก็ถาม FC ไปนำว่าอ่าเส้นนี้คือบอใส่ส่ำนี้พอบอนะครับ FC คอมเมนต์เข้ามาเด้อแบบใดใส่แล้วดูดีแบบใดใส่แล้วเหมาะประมาณเนี่ยพี่น้องเราก็เฮ็ดตาม FC บอกเฮ็ดตาม FC แนะนำบ่ได้ปล่อยผ่านนะครับ FC หลาย ๆ ท่านพอเห็นแบบนี้ก็ชื่นชมนะครับ รู้สึกใจฟูนะครับที่บอสบิ๊กเป็นน้ำอ่าขอไปครับ เป็นน้ำไม่เต็มแก้วนะครับ FC บอกอะไรแนะนำอะไรไปก็ทำตามปรับปรุงแก้ไขนะครับ FC บางท่านนะครับกับกับคอมเมนต์บอกว่าบ่คือบางคนเนาะบอกอีหยังไปกับบ่เฮ็ดตามนะครับบอกอีหยังไปกับปล่อยผ่านบ่แก้ไขจากเทื่อประมาณนี้พี่น้อง แต่ว่าบางคนของ FC กับบ่ฮู้ว่าหมายถึงผู้ใดนะครับ เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์นะครับ บางท่านบางคนสู่ฟังเนาะครับพี่น้องนะครับ FC ท่านแรกนะครับ เพิ่นก็เข้าไปคอมเมนต์นะครับ บอกว่า คนแบบนี้เขาเรียกว่าน้ำไม่เต็มแก้วค่ะนะครับ คนอื่นบอกเตือนนะครับ ไม่ฟังดันทุรัง นั้นคือคนที่น้ำเต็มแก้วมีแต่จะหกนะครับ จากแก้วนะครับ ขอให้ผู้ใหญ่บ้านนะครับ รวยรวยเฮงเฮงเด้อนะครับ ผู้ใดที่บอกแล้วบ่ฟัง ผู้ใดที่บอกแล้วบ่รับฟังความคิดเห็นของคนอื่นนั่นเขาเอื้นว่าน้ำที่เต็มแก้ว มันมีแต่สีล้นออกมา มีแต่สีหกประมาณนี้พี่น้องนะครับ แต่บอสบิ๊กเป็นน้ำไม่เต็มแก้วว่าซั่นครับ FC บอกอีหยังไปก็รับฟังแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขนะครับ ตามที่คนอื่นเขาติชมเข้าไปประมาณนี้พี่น้องนะครับ ท่านต่อมานะครับกับคอมเมนต์บอกว่า ไม่เหมือนบางคน FC บอกเช็ดกันจัง ยังเช็ดหนักกว่าเดิมอีกนะครับ อันนี้ก็บ่รู้เด้อพี่น้องว่าหมายถึงผู้ใดนะครับ ท่านต่อมานะครับ FC ท่านนี้ก็คอมเมนต์นะครับ บอกว่า นี่แหละแฟนคลับถึงรักบอสบิ๊กเพราะเอาคำติชม มาปรับมาเปลี่ยนทันทีนะครับ มาปรับเปลี่ยนทันทีนะครับ ท่านต่อมานะครับ ท่านสุดท้ายนะครับ ท่านนี้ก็คอมเมนต์สั้นๆ พี่น้องเพิ่นบอกว่า คนดีชอบแก้ไขจ้านะครับ แฟนคลับติชม รับฟังปรับเปลี่ยนทันทีน่ารักมากนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะครับ พี่น้องของทางบอสบิ๊กผมก็เลยเอามาอัปเดตมาบอกสู่ฟังนะครับ โดนตำหนิติชมนะครับ เรื่องการแต่งตัวนะครับ การใส่สร้อยนะครับสร้อยมันเยอะเกินไป FC ก็คอมเมนต์บอกบอสบิ๊กบอสบิ๊กก็รับฟังนะครับ แล้วก็บอสบิ๊กเองก็บอกนะครับว่ามันก็เยอะจริง ๆ นั่นแหละนะครับบอสบิ๊กก็เลยปรับเปลี่ยนใหม่พี่น้องก็เลยใส่แค่เส้นเดียวตามที่ FC นะครับบอแมน FC แค่คนเดียวเด้อพี่น้องนะครับมีหลายคนพร้อมที่คอมเมนต์คล้ายๆกันบอสบิ๊กแล้วก็เลยเอาไปปรับปรุงแก้ไขนะครับตามที่ FC นะครับแนะนำเข้าไป ประมาณนี้นะครับ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผมนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ สวัสดีครับ